ที่จะชมไลฟ์สดค่ะผ่านทางตรุษจีนนครสวรรค์สืบสานงานประเพณีแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพได้ หรือว่าหลาย ๆ ท่านที่อยู่ตรงนี้อยากจะให้พี่น้องทางบ้านได้ชมนะคะ
ครับ
ก็สามารถกดไลค์กดแชร์ได้ค่ะ
ใช่ครับนะครับก็ ลำดับถัดไปครับเป็นขบวนจากบริษัทไทยน้ำทิพย์คอร์ปอเรชั่นจำกัดครับ ซึ่งในปีนี้นะครับก็เป็นรถมังกรนะครับในธีมสีสันแห่งศรัทธานะครับ
ค่ะก็ซึ่งสวยงามมากๆเช่นเดียวกันนะคะในส่วนของรถตกแต่งจากบริษัทไทยน้ำทิพย์คอร์ปอเรชั่นจำกัดค่ะ
ซึ่งบนรถนะครับวันนี้ทุกๆท่านนะครับจะได้พบกับคุณแอนโทเนียโพซิลครับ Miss Universe Thailand 2023 และรองอันดับ1 Miss Universe ครับ 2023 ครับ
และรวมไปถึงนะคะตามด้วยคุณฉัตรนรินทร์โชติจิรวราชักรองอันดับหนึ่ง Miss Universe Thailand 2023 ค่ะ
และยังมีคุณนิชาภูลโภคะรองอันดับ2 Miss Universe Thailand 2023 ครับ
และรวมไปถึงคุณวรวลันคุ้มกลางรองอันดับ 3 Miss Universe Thailand 2023 ค่ะ
รวมถึงท่านยังเป็น Miss Planet นะครับ International Third Edition ด้วยครับ
และนอกจากนี้นะคะยังมีคุณเจนนิเฟอร์โจนนะคะรองอันดับ 4 Miss Universe Thailand 2023 เช่นเดียวกัน
และยินดีต้อนรับคุณชนะนิกานะครับสุพิทยาพรนางสาวไทยประจำปีพุทธศักราช 2566 ครับ
สวยงามมากๆเลยนะคะแต่ละท่าน เหมาะมากๆที่จะเป็นสาวงามตัวแทนของประเทศไทยนะคะ ก็อยู่ในขบวนของรถมังกรสีสันแห่งศรัทธาค่ะ
ด้านหลังผมมีเสียงตะโกนแอนโทเนีย
นะคะ FC มาเองนะคะด้านหลัง
วันนี้ ใช่ครับเป็นกำลังใจให้ทุกท่านที่อยู่บนขบวนนะครับแล้วก็น้องๆนะครับที่เดินในขบวนทุกๆท่านนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับ
ค่ะ ค่ะและนี่คือมิตรภาพไทยจีนนะคะก็เป็นสาวงามแล้วก็ชายหนุ่มนะคะผู้ถือป้ายนะคะ
สำหรับธงมิตรภาพไทยจีนนะครับก็ถือว่าเป็นธงที่สำคัญนะครับเนื่องจากพวกเรานะครับก็เป็นคนไทยที่มีเชื้อสายจีนนะครับก็ต้องบอกว่าธงนี้ก็ยังเป็นสัญลักษณ์ที่เรามีความสัมพันธ์กันอยู่นะครับและต่อด้วยขบวนจากมูลนิธิส่งเสริมงานประเพณีแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ค่ะที่เห็นใส่เสื้อสีชมพูนี่ก็เป็นในส่วนของมูลนิธิทุกท่านเลยนะคะที่ร่วมส่งเสริมงานประเพณีแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพเป็นประจำทุกปีนั่นเองค่ะ
ใช่ครับ ครับในปีนี้นะครับเขานัง108นะครับได้เป็นผู้รังสรรค์นะครับจัดงานนี้ขึ้นมาและนี่คือโฉมหน้าของเขานังใหม่ครับเขานัง109ครับผมขอเสียงปรบมือให้กับ ลังใจกับเผ่าหนัง 109 ที่จะจัดงานในปีหน้าด้วยนะครับ
ค่ะและนี่ก็คือคณะเผ่านางที่ได้รับการคัดเลือกมาแล้วและจะเป็นผู้ประสานงานต่อและจัดงานในปีหน้าค่ะขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับค่ะ
เป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านนะครับ
ในทุกๆร้านค้าที่เราได้มีการคัดเลือกมาแล้วนะคะ
ใช่ครับ
แล้วก็ผ่านพิธีการ ตกบวยมาเป็นที่เรียบร้อยนะคะ
เราคัดเลือกโดยองค์เจ้าพ่อเจ้าแม่ของเรานะครับ ใช้วิธีการเสี่ยงทายนะครับ ซึ่งท่านเนี่ยก็ถือว่ามีเกียรตินะครับ
ใช่แล้ว นะคะและก็จะตามด้วยป้ายจากจังหวัดนครสวรรค์นะคะ
ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้สนับสนุนการจัดงานทุกๆปีนะครับ รวมถึงมณฑลทหารบกที่ 31 จังหวัดนครสวรรค์นะครับท่านก็ได้ให้การสนับสนุนในการจัดงานครับ
ค่ะและตามด้วยป้ายจากตำรวจภูธรจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
ดูแลความเรียบร้อยนะครับ ทุกๆอย่างครับ รวมถึงการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับ
และรวมไปถึงขอบคุณด้วยนะคะจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ